วันนี้ขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะครับ ได้มาเที่ยวในเขตพื้นที่ที่ไกลที่สุดของจังหวัดอ่างทอง กันที่วัดศรีบัวทอง ตำบลศรีบัวทอง อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทองครับ ซึ่งในวันนี้มีการจัดงานนะครับ กับงานปิดทองหลวงพ่อศิลาแดงนะครับ แล้วก็การอุปสมบทหมู่ด้วย พี่ต้น พี่ชายผมบอกว่าอยากให้มีโอกาสมากราบไหว้หลวงพ่อศิลาแดง แล้วบอกว่าให้กำนันเป็นคนเล่าให้ฟังดีกว่าครับ
หลวงพ่อศิลาแดงนี่เดิมมาเป็นชื่อหลวงพ่อศิลาแดง คนก็เรียกเรียกกันไปเรื่อยๆจนเพี้ยนมาเป็นว่าหลวงพ่อศิลาแดงค่ะ ก็หลวงพ่อศิลาแดงเป็นหลวงพ่อเก่าตั้งแต่รุ่นสมัยอยุธยานะคะ ที่ว่ามีการพม่ามารบ
อายุก็คือ สามร้อยหกสิบเจ็ด ปีด้วยกันคุณผู้ชมนะครับ ตามประวัติแต่ปีพุทธศักราช สองพันสองร้อย ด้วยกัน
ใช่
นะครับ
เป็นที่สักการะบูชาของคนแถวนี้นะคะ เดิมหลวงพ่อจะอยู่ข้างบนศาลาโน้น
อ่า
นะคะ แล้วก็พอมีกิจกรรมหรือมีงานประเพณีเนี่ยก็จะนิมนต์ท่านลงมา เพื่อที่จะให้ชาวบ้านเข้ามาสักการะบูชา
ครับ
อย่างเช่นวันนี้เราก็มีงานคือเป็นงานประเพณีบวชนาคหมู่ คือเดิมทีหลวงพ่อแหวงก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสนะคะท่านมีความประสงค์ที่ว่าเป็นบวชนาคหมู่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนที่มีทุนน้อย
ครับ อือฮึ
มีเงินน้อย หรือผู้สามารถที่จะมาสมัครเข้าร่วมบวชกับวัดศรีบัวทองเรา ก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาเที่ยวศรีบัวทองกัน และจะได้รู้ว่าศรีบัวทองมีของดีค่ะ
มนต์เสน่ห์ของตำบลศรีบัวทองแห่งนี้ เป็นจุดอันซีนของอ่างทอง ถึงแม้จะอยู่ไกล แต่มาแล้วประทับใจอย่างแน่นอนครับ